ท่านผู้ชมครับตอนนี้บาโบอยู่ที่นี่ฮะ ห้างยูเนียนมอลล์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่พหลโยธิน สวัสดีครับสำบายดีครับพี่น้องครับบาโบโซล่าเสียงแคนลาวมาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วมาอีกแล้วพี่น้องเมาเนี่ยไปไหวเมาแน่ไปวานพี่น้องเมาความขี้คร้านมาไวดอกเฮ็ดแนววันนี้บาโบจะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพี่น้องนัดน้องสาวลาคนหนึงนะครับอู้บ้านน้องสาวลาอยู่ไสตอนนี้น้องสาวแตงอ่อนอยู่ไสน้องสาว
อยู่นี่จ้า
อ๋อสบายดีน้องลาอุ้ยจักเป็นหยังบ่ฮู้เป็นหยังเนาะสาวลาวเขาอยากนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินว่าซั่น
สบายดีอ้ายสบายดีจ้า <laughs> แม่นจ้ะ
เป็นหยังก็อยากนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน
บ่เคยนั่งเนาะก็อยากลองแม่นจ้ะก็อยากลองนั่งเบิ่งจ้ะ
บ่เคยนั่ง เคยจินตนาการเหรอว่ามันเป็นจังไดรถไฟฟ้าใต้ดิน
เคยจินตนาการว่าถ้าเฮาลงไปเนาะมันเป็นชั้นใต้ดินเนาะลงไปก็คือสิแบบคือสิมืดตื้อๆคือสิแนมอีหยังบ่เห็นน่ะนะจ้ะเออ
ตอนนี้ด้านหลังของเฮาเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินในน้องลา
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาน้องลามุดจากรถไฟฟ้าใต้ดินไปเบิ่งว่ามันจะมีอหย่างข้างล่างเดี๋ยวจะพาน้องลาไปนั่งรถไฟฟ้าพหลโยธินไปสถานีหมอชิตเนาะ พร้อมหรือยัง
อ๋อ พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้วก็ไปเลยไป
โอเคไป โอ้อ๋อมันมีไฟนี่นะ
ฮะ
มันมีไฟนี่
พอแล้วพอแล้ว
โอ
นี่คือส้ถานีพหลโยธินพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
โอ้
แล้วก็มีบันไดเลื่อนน้ำเด้น้อง
อืม
นี่คือบันไดเลื่อน
จ้า
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
โอเค
อู้สัมผัสแรกพี่น้องมื้อนี้พาสาวลาวมานั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน
โอ
ความตื่นเต้นมีอยู่บ่ล่ะเนี่ย
้ มีจ้าโอ้เขาเจาะลงลึกแห้งอะไรเนาะ
มีชั้นใต้ดินมีชั้นลอยฟ้าแล้วก็มีชั้นบนดินเมืองไทยมีทางตั้งหลายชั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นความลึก
โอ้
30 เมตรพุ่นเลยพี่น้องเลยนะ
อือหือสร้างได้จากไหนเนาะ
เงินบ่
เก่งเออเก่ง
เดี๋ยวมีอะไรก็นี่เอ๊ะสิให้น้องสาวหลาลองไปซื้อ
ใช้
ตั๋วรถไฟก่อนนะว่าน้องสิไปซื้อถูกบ่
อ๋อ ได้
นี่สัมผัสเลยเป็นแนวใดเป็นแนวใด
โอ้อ้าวมันมีไฟนี่นะ คิดว่ามันสิมืดนะ
ฟังนี่ฟังนี่
โอ้อันนี้ก็คือมีตัวการ์ตูน
นี่คือใต้ดินเพิ่นจะตกแต่งให้เป็นสิ่งที่สวยงาม
โอ้สวยเนาะ ว้า
ว้าว
ว
เดี๋ยวสิพาน้องสาวไปลงฟังพุ่นเลย
สวย ฟังหนุนวะ
แม่น เบิ่งฟังนี่นะเบิ่งฟังนี่ เป็นจังไดลงมาแล้ว ฮะ
แต่นี่วะตื่นเต้นยืนยังหารถไฟว่ารถไฟมันอยู่ใสเนี่ย
ตื่นเต้นว่าซั่น รถไฟอยู่ข้างล่าง
อยู่ใส
ไปตรงนี้ก่อน
โอเค
เบิ่งที่น้องนี่ ชั้นใต้ดินเมืองไทยเพิ่นเฮ็ดแบบเป็นแบบคือจังแบบสถานที่แบบสวยงามแบบมีห้างนี่ มีสถานที่นั่งเฮ็ดกิจกรรมพร้อมเด้
อ๋อ โอ้ว้าว
ตกแต่งอย่างสวยงามบ่ว่าสิเป็นดาดฟ้าหรือว่าข้างกำแพง
อื
นี่จะมี
ม
สถานที่นั่งแล้วก็เรียนรู้
อุ้ย
นะ
ผลงานสุดว้าว
สวยงามปะ
งามจ้ะ ສ້າງໄດ້ຈັ່ງໃດເນາະ อยู่ข้างล่างยังมีห้างด้วย
โอ้ แม่นบ่
โอ้ อันนี้อ่านมิเตอร์มอลล์เหรอ โอ้โห อ๋อ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
เฮ้ย หนาว
นี่เลย
โอ้
เดี๋ยว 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 ง่วงนอนบ่
ฮะ ง่วง เมื่อยมากเลยตอนนี้
มานี่ ง่วงนอนมานี่
ย่างมาทั้งวันเมื่อยแล้วเนี่ย
อื้อหือ
โอ้ นอนได้ด้วย
สถานีรถไฟฟ้า
โอ้ my god
มีที่นอน
สุดยอด มันนอนได้จริงๆ มะ นั่งได้ไหม
บ่แน่ใจ กรุณาเปลี่ยนรองเท้า ว่าซั่น
อ๋อ ลองถอด ลอง อ๋อ เฮาใส่ถุงเท้าน่าจะได้อยู่เนาะ โอ้ เมื่อย
โอ้โห นอนได้ด้วย
เมื่อยปวดหลัง นุ่มมากเลยนะ
ท่านผู้ชมบ่น่าเชื่อว่าสถานีรถไฟฟ้าจะเปลี่ยนเป็นที่นอนแล้ว
<laughs> ว้าว มีกระจก ตื่นมาก็มีกระจกให้ส่องจ้า
พอตื่นจากที่นอน อันนี้ก็คือเป็นการเล่าโลกจินตนาการโลกแห่งความฝัน เมื่อเราเหนื่อยกายเมื่อยล้าจากการเฮ็ดงานแล้ว เฮาก็มาหลับนอน ตื่นขึ้นมาก็เป็นโลกความฝันอีกโลกหนึ่ง เป็นที่นอนเลยเด้
สุดยอด
ไปใส่รองเท้าก่อน
จ้า
เดี๋ยวจะพาน้องไปลงไปซื้อตั๋ว แต่ก่อนจะซื้อตั๋วเนี่ย เฮาก็ต้องเพลิดเพลินกับจินตนาการความสวยงาม
ได้เลยจ้ะ
เอาส่องกระจกก่อน
โอ้ย
จึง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 
<laughs> สวยจ้ะ
สวยไปทุกอย่าง
<laughs> โอ้ อุ๊ย อันนี้เขาฮ้องว่าตั๋วอีหยังนี่ Do not touch ห้ามจับ โอ้
สวยบ่
งามจ้า สวย
ดินแดนลึกลับที่ซ่อนอยู่ในที่แห่งหนึ่ง
อ๋อ อุ้ย มีหมีตัวใหญ่ด้วย
เบิ่งคือจั่งย่างอยู่ใน
ตุ๊กตาเนาะ เออ แม่นจ้ะเนาะ
เบิ่งคือจั่งย่างอยู่ในห้าง แอร์เย็นๆ มีร้านค้า
อันนี้คือใต้ดินแม่นบ่จ๊ะ
อันนี้คือใต้ดิน
อ๋อ
ใต้ดินที่อ้ายคิดว่ามันเป็นเมืองเมืองหนึ่งเด้
เนาะ
คือจั่งเมือง
คือจั่งเฮาเดินอยู่ในห้างนี่แหละเนาะ
มีร้านตัดผมพร้อม
อุ้ย โคตรเจ๋ง
ครบครัน
มีสตาร์บัคด้วย ว้าว จะถึงแล้ว อันนี้ใช่ไหม
อันนี้คือทางออกแล้วก็ทางเข้า
อ๋อ
ก็จะมีป้ายบอก
มีป้ายบอกเนาะ
คือเวลาลงมานะจะเห็นความงามและความแปลกตา สะดุดหูสะดุดตาตลอดการเดินทาง
โอ
นี่คือบัน้ไดเลื่อนที่เขาจะย่างลงไป มาผิดเลยเนาะ
โอเค เอ๊ะ ว่าแต่แว่นตาหายไปใส่เนาะแว่นตาหาย เอ้าหายจริงหยุดสต็อปได้ไหม <laughs> แว่นตาหาย
น้องยังยืนชิดขวาเด้อ เผื่อมีผู้โดยสารที่เพิ่นฟ้าวเพิ่นสิได้แล่นก่อน
อ๋อ
นี่คืออีกชั้นที่ 3
<laughs> เออ
ฝั่งนี้คือเป็นฝั่งซื้อตั๋วผู้โดยสารเดี๋ยวอ้ายใส่น้องลองไปซื้อตั๋วผู้โดยสารเนาะให้น้องใส่พิบไว้ของน้องในการ
โอเค
ซื้อตั๋วผู้โดยสารว่าน้อง จะไปซื้อได้บ่ ส่วนตัวแล้วน้องอ่านภาษาไทยออกแม่นบ่เราจะไปสถานีจตุจักร
ไปจตุจักร
อ่ะเดี๋ยวจะอาจจะลองไปถ่ายอยู่พุ่นเด้อ
โอเคได้จ้ะ โอเคได้เลยจ้ะ
เอาล่ะใส่น้องลองไปซื้อตั๋วกันเนาะ ว่าน้องสิซื้อเป็นบ่ ไปหมอชิตเด้อน้อง จตุจักร
จตุจักรโอเคจ้ะ
มาแล้วมาแล้วได้บ่ได้บ่
เย้ได้มาแล้วจ้านี่จ้ะเงิน
ได้มาแล้ว คือเก่งแท้
นี่มันก็จะเป็นวงกลมๆแบบนี้นะทุกคน
อันนี้คือตั๋ว
แต่ก็งงงงแฮงเนาะว่า อันนี้มันจะติดแล้วก็มันจะ เปิดเป็นบ่ล่ะ
แม่นประตูจะเปิดเฮาก็ย่างไปทางนี้เดี๋ยวให้น้องลองเบิ่งก่อนว่ามันจะเปิดได้บ่เอาให้มือกล้องด้วยอันนึง
อ๋อ ได้จ้ะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วเนาะโอเค
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะไปแตะกันมึง
ไปตามสาวลาวไป
โอ้โอเคเอ้ยมีขึ้นตาด้วย
นี่ตรงนี้ ฝั่งนี้น่าจะฝั่งนี้ได้ไหม ลองแปะดู
ได้เนี่ยแตะตรงไหนเนาะ
ตรงนี้
ตรงนี้ เอ้าเอ้าเอ้า
<laughs> แปะเลยก็ลืมทางลง โอ้โห
เกือบไปแล้ว
ใหญ่โต
โอ้โห
กว้างขวางที่สำคัญแอร์เย็นนำนะน้องแอร์ก็เย็นเด้
โอ้แม่น เฮ็ดได้จังไหนเนาะขนาดมาอยู่ชั้นใต้ดินเนาะ
ไอ้คิดว่าเพิ่นสร้างไว้แล้วเลยเพิ่นแบบว่าขุดนะน้องชิดขวาชิดขวา
ชิดขวา
ชิดขวาชิดขวาเขาต้อง ชิดขวาเวลาทางคนย่างลงไป ใช่ไหม
อืม
น้องสังเกตว่าเขาจะไปใส่แต่เขาจะไปหมอชิตเท่ากับเบิ่งลูกศรเพิ่นจะชี้ง่ายๆเลย
อ๋อโอเคจ้ะ
ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
มันมีสองฝั่ง
ฝั่งนี้เขาต้องไปฝั่งนี้ นี่คือรถไฟฟ้าใต้ดิน
ต่อไปฝั่งนี้เบิ่งไปตรงไหนจ้ะ
นี่เลยเตรียมขึ้นเลยพอดีเลยนี่ มาขึ้นมา ไป
อ๋อ
ไป
เบิ่งตรงนี้บ่
นี่ขึ้นเลย
ไป โอ้
เดี๋ยวด้านนอกเป็นยังเลย
เออมืดตื้อๆเลยนะ
มืดตื้อ
บ่เห็นวิวหยังเลย
มืดตื้อเลยด้านนอก
บ่คือรถไฟฟ้าทางเทิงเนาะ
ด้านบนก็จะเห็นวิวงามแต่ด้านล่างยังไม่ค่อยเห็น
อ่า แต่คิดว่าข้างล่างอาจจะเร็วกว่าข้างบนมั้งหรือว่าซ้ำกัน
อ้ายคิดว่าเร็วกว่าดิ
เหรอ
อ้ายคิดว่าเร็วกว่าด้านบน
อืม
หนึ่งสถานีที่เราจะผ่านไปเราจะขึ้นไปสถานีหมอชิต
โอเค
เป็นยังไงเป็นยังไงนั่งรถไฟฟ้าเป็นยังไง
สถานีต่อไป
ตื่นเต้นนะ
สถานีสวนจตุจักร
ตื่นเต้น
เออ
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้
อุ้ย
เลี้ยวไปเห็นวิวเลย
Next station Chatuchak Park.
บ่เห็นหยังเลยเนาะ มัน
Passengers can connect to the Green Line at this station.
มืดตื้อๆเลย
แต่เห็นแต่แสงรถไฟ
อืม
ที่เพิ่นบอกว่าถ้าเห็นที่มาจากเห็นวิวใต้แม่น้ำอ้ายเคยนั่งผ่านอ้ายบ่เห็นเด้ แต่ลอดอีหลี รถไฟฟ้าใต้ดินลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาอีหลีแต่ว่า
เหรอ
เลี้ยวบ่เห็นวิว
อ้าวแล้วเฮ็ดได้จั่งไหนอะถึงรอดได้
ก็รถก็ลอดไปเลยมืดๆแบบนี้แหละ บ่เห็น
ลอดใต้แม่น้ำ
แม่นแต่บ่เห็นวิวแม่น้ำ
อ้าว น้ำบ่ท่วมบ่
อ้ายก็บ่แน่ใจเกิดการก่อสร้างของวิศวะคนไทยคนเก่งเด้เพิ่นสร้าง
เนาะ เออ มาแม่น้ำเจ้าพระยากว้างน่ะ
กว้าง กว้างแล้วก็ลึก
อ๋อ
สถานีที่เราจะลงคือสถานีสวนจตุจักร
อืม
สถานี VL13
หนาวเนาะ
แอร์เย็น
เออเย็นเจี๊ยบเลย
แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบเลย
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลงแล้ว
นี่ ถึงแล้วถึงแล้วจ้า
สถานีสวนจตุจักร สวนจตุจักร
ถึงแล้วสถานีที่เราจะลง
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ จตุจักร Park Station. Please mind the gap between train and platform.
ว้าว ปึ๊บปึ๊บ อ่ะไป
โอเค
ถึงแล
แล้วไป้ไหนต่อ
ว นี่เลย นี่คือสถานีจตุจักร
โอ
สถานี้ที่บอกกันเลยว่า อ้ายพาน้องมานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินแล้ว
อ่า
เป็นยังไง
ตื่นเต้นก็สนุกดี
ตื่นเต้น อันนี้คือใต้ดินเลยแน่นอน
อ๋อ
รถก็จะแล่นไปทางฝั่งนี้เลยเข้าไปนี่แหละคือบรรยากาศมาฝั่งนี้ นี่คือรถใต้ดิน
รถกำลังจะออกนะเบิ่งรถจะออกก่อน
รถกำลังจะออกเบิ่งรถออก
โอ้ออกแล้
บ๊ายบาย
ว ยาวเนาะ
นี่คือบรรยากาศรถไฟฟ้าใต้ดินพี่น้องเอ๋ย บ่าวโบ้กับน้องแตงอ่อน ถือว่าพาน้องสาวมาสัมผัสกับรถไฟฟ้าใต้ดินของเมืองไทย เป็นครั้งแรกของชีวิตน้องก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ กลับบ้านไปแล้วเล่าสู่พี่เล่าสู่น้องฟังเด้
โอเค
ทีนี้มีเอื้อยมีน้องมีพ่อที่เบิ่งอยู่ตอนนี้ ฝากหยังถึงพ่อแน่ ความคิดฮอดคิดถึง
ฝากจั่งใดดี
เอ้า เขิน เขิน สมมุติว่าพ่อนั่งเบิ่งหน้าจออยู่นี่ ว่าลูกสาวพ่อ ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาพ่อแน่
โอเค คิดฮอดพ่อเด้อ
คิดฮอดพ่อเด้อ โอ้
เขิน
เขิน เขิน ท่านผู้ชมท่านใดที่มักคลิปของบ่าวโบ้และความน่ารักของน้องสาวแตงอ่อนสาวลาว วันนี้พาสาวลาวมารับชม มาสัมผัสกับรถไฟฟ้าใต้ดินเมืองไทย อยากไปรับชม อยากไปให้กำลังใจน้อง ก็เข้าไปได้ทางช่องน้องสาวหล่า ชื่อหยังเกาะ
แตงอ่อนสาวลาวจ้า ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า
น้องสาวแตงอ่อน พิมพ์เป็นภาษาไทยบ่
หรือภาษาอังกฤษ แม่นจ้า พิมพ์เป็นภาษาไทยจ้า
เป็นภาษาไทยเลย ก็จะเห็นน้องสาว
แม่นจ้า
มีตัวอย่างบ่ มีตัวอย่างบ่ เอ้า มีรูปหน้าปกให้เบิ่งได้ไหม มีบ่ อยากเห็นรูปหน้าปกเป็นจั่งใด
หน้าปก ติ๊กต็อกบ่จ้ะ เอ้ย มันยูทูบนี่เด้อ
มีเอฟซีเพิ่นอยากไปติดตาม
นี่เด้อจ้า
นี่เด้อ ชื่อ
แตงอ่อนสาวลาวจ้า
แตงอ่อนสาวลาว เข้าไปรับชมไปติดตามได้เนาะ สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญ น้องสาวเพิ่นยังบ่ทันมีแฟนนะพี่น้อง โสดเด้อ โสด
เด้อ โสด
ใครสนใจก็อยากเข้าไปติดตาม ทักทายน้องสาวหล่าได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่แน่เผื่ออาจจะมีบุพเพสันนิวาสต่อกัน นี่แหละคือรถไฟฟ้าใต้ดิน พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้จะลาไปแล้ว ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบ่าวโบ้ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีน้องสาวหล่า
สวัสดีจ้า
เบิ่งรถ รถมา
<laughs> ยังบ่มา มืดตื้อๆ อยู่
ฮะ